สวัสดีคร
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง
ับ กระแตน้อย Channel
มื้อนี้เราสองคนได้
อ่อมหอยครับมื้อนี้
อ่อมหอยจูบ
ใส่ หอยหอมจูบใส่กบครับมื้อนี้
มีแจ่วพร้อมแล้วก็
ส้มผัก
ส้มผัก ผักมื้อนี้มีบ่หลายพี่น้อง พี้มันหลายอยู่พี้ ผักมาเป็นสวน
ใส่อ่อม
จักอ่อมใส่หยังแหน่บาดนี้ ทั้งผักชีผักบั่ว อั่น ใส่ยอดบักอึพร้อม เอามาค่ะแซ่บแซ่บนำกันค่ะ
มาครับฮะนี่แซ่บนำกันครับ
อือ โอ้ ข้าวร้อนร้อน
ข้าวฮ้อนบ่
ร้อนก็บ่เป็นหยังลมพัด ก็เย็นแล้วล่ะพู้นน่ะ
ฝนสิตกแต่ฮะนี่
อ่อมใส่ผักหลายหลาย มื้อนี้ใส่ผักกะแยง ผักกะแยงหอมหอม
หอม
อืม
อืมจูบบ่ได้ จิ้ม
กำลัง <laughs> จูบบ่ได้ เมนูนี้รักก็จูบไม่รักก็จูบพู้นน่ะ <laughs> จูบบักหอย หอยจูบ <laughs>
นี่ผักยอดบักยอดบักอื้อตัวเนาะ ใส่ยอดบักอื้อ
ข้อยใส่ผักใส่พร้อม
มา
ใส่ผักอีเลิศนำ อืม พู้นน่ะ มื้อนี้อ่อมเอาแบบขุ่นอั่วรั่วแหน่จักหน่อย อืม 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 จูบบ่อยากขึ้นแหม ต่อยก้น ต่อยก้นอยู่เดะ
แต่ก็น้อยบ่
มื้อนี้เอาความนัวจากกบนำ
โอ้ ส้มผักส้มขนาดเลย สมชื่อส้มผักอีหลี
อ่อมหอยถ้าได้ใส่ ใส่กบหรือว่าใส่เขียดใส่ปลานี่มันสินัว อืม หน่วยใหญ่ใหญ่ อืม
เป็นจั่งใดคือฮือ
อืม
ที่เรานั่งอยู่นั่นคือบ่ร่มมานั่งอยู่คือร่มเนาะ
อากาศเย็นดี อืม จูบบ่ออก
จูบจิ้ม <laughs>
มีแต่ว่ารักก็จูบบ่รักก็จูบ เอ้า จูบก็จูบบ่ออกก็จิ้มเท่านั้นตั่ว มันหน่วยใหญ่บ่
อืม ตะไคร้
ใส่หัวสิงไคหั่นตอนหลาย
อืมบ่ขึ้นนะตัวนี้
บ่เทื่อแบบหน่วยน้อยน้อยคือจูบเอาจูบเอา หน่วยใหญ่
ใหญ่มันโป่งใหญ่บ่อืม
อื้อ มันเปลือกหนา
จั่งใดอืม
อ่อมใส่ผักกะแยงหอมดี ผักอีเลิศก็ใส่
ผักทั้งสวนแล้วนะใส่
อืม ผักใส่ก็มี ข้าวเหนียว
ติดมือบ่
ติดมือ อือฮึ
นี่ผัก
จูบกินน้ำข้าวเบื่อ นั่งอยู่ใต้ร่มม่วงลมเย็นดีขนาดเลย อืม อืม คือบ่อันนั้นล่ะ สงสัยคือแม่ค้าเพิ่นว่า มันเปลืองหนา เอาไปอ่อมมันสิ มันสิจูบยาก
อันนี้เปลือกหนาเปลือกบาง ผักทางนี้หลายเด้อผักทางนี้ <laughs> ได้กินผักอยู่เด้อนี่
ยามนี้มันยามบักม่วง ยามอากาศร้อนนำบ่
แม่น
แมงวันหลาย
อากาศก็ร้อน ทั้งมาตำบักม่วงพร้อมเนี่ย ม่วงสุก
อื้อหือ ถือผักใส่ ขมอำลำ
ขมพอดี อืม อืม <laughs>
เนี่ยเขาเรียกว่าขมอำลำ
อืมอืมอืม
อืม เนี่ยหลังๆนี่จูบใหญ่ อืม
จั่งใด
น่ากะหย่อง
บ่ออก จะได้ถือผักใส่ว่าขมดีขนาดเลย ผมพอดีกินขนาด
อืม อืม เมนูจูบก้นมื้อนี้ ก้นหอย <laughs>
<laughs> โอ้แซ่บครับมื้อนี้ ใส่กับกบ ผัก ผักก็หลายอย่างนะผักเนาะ
แม่น ผักเอาใส่ในอ่อมแบบมาเป็นสวนเลย ทั้งผักชีผักบัว แล้วก็มีผักไทรพร้อม ผักกะแยงนำ ใส่ผักกะแยงแบบหอมหอมพร้อม เอา มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กระเบากำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ